อันรอบก่อนนั่นบ่บ่เสถียรเนาะค่ะแม่เพ็ญขึ้นใหม่นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกแรงใจนะคะ แม่เพ็ญฟาร์มเกษตรอินทรีย์นะคะ ยามมื้อแลงสิกะมาถอนผักค่ะ ถอนผักบุ้ง ผักบุ้งงามงามค่ะ พี่น้องค่ะ ผักบุ้งงามแห้งเด้อค่ะ นี่ สวยงามมากเลยเนาะค่ะ อันสิ่งที่เฮาเฮ็ดกะภาคภูมิใจเนาะค่ะ ในในสิ่งที่เฮาทำ เฮ็ดให้อาหารที่เฮาเฮ็ดเป็นอาหารที่ปลอดภัยนะคะ เป็นอาหารที่ไร้สารเคมี อาหารปลอดภัยมากเลยค่ะ พี่น้อง ปุ๋ยเม็ดหนึ่งแม่เพ็ญก็บ่ซื้อมาใส่ ยาสารเคมีที่ว่าอันนั้นดีอันนี้งามแม่เพ็ญก็บ่เคยซื้อมาใส่เนาะค่ะ เราจะทำใส่เองในฟาร์มของเฮานะคะ ให้มีดินมีน้ำมีอากาศมีอาหารพืชต้องการเยี่ยงใดคนก็ต้องการเยี่ยงนั้นนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณแรงใจขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เพราะเฮาเข้าใจเขาแล้วเขาก็บ่ได้เฮ็ดยากอีหยังดอกค่ะ เป็นการทำง่ายเสียด้วยซ้ำนะคะ ใส่ไปเรื่อยๆมันก็งามเองปุ๋ยอินทรีย์ แห่งใส่แห่งงามดินล้วนหลวมนะคะ เบิ่งรากผักบุ้งเฮายาวยาวเด้อค่ะ รากผักบุ้งยาวค่ะ เฮ็ดไปก็มีความสุขเด้พี่น้องได้ถอนผักได้ นิดๆน้อยๆแต่ละมื้อละเว้นเฮาก็พอใจแล้วค่ะแม่เพ็ญพอใจในสิ่งที่เจ้าของเฮ็ดได้นะคะ พอใจ ในสิ่งที่เฮาทำได้ อีกอย่างหนึ่งอาชีพที่เฮาเฮ็ดนี่เป็นอาชีพที่บริสุทธิ์นะคะ อาชีพที่บริสุทธิ์มากๆเลยคือการเฮ็ดเกษตรเนาะค่ะ เฮ็ดแล้วก็ได้อาหารที่ปลอดภัยนะคะ เฮ็ดเกษตรไร้สารพิษไร้สารเคมี มันเป็นอาหารที่ปลอดภัย ที่เฮาเฮ็ดออกไปให้คนได้กินเนี่ย จำได้ทำบุญนะคะ เท่ากับได้ทำบุญมหาศาลเสียด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่าคนซุมื้อนี้เขาบ่เฮ็ด เขาบ่เฮ็ดเกษตรอินทรีย์เขาเฮ็ดน้อยมีก็มีน้อยนะคะ มีน้อยมาก ที่คนจะมาสนใจเฮ็ดคือเขาเฮ็ดปุ๊บเขาสิหวังกำไรเลยนะคะ ขอบคุณสามล้านดวงตานะคะ โอ้ยแม่เพ็ญเว้าอยู่ผู้เดียวเด้อค่ะถอนผักบุ้งไปนำ ผักบุ้งงามงามจ้าหมู่เจ้าพี่น้องค่ะ เบิ่งเนี่ย คุณเสียงมาอันคำมาเสียงนกเสียงหยังกะสิมาเด้อค่ะคุณ ผักบุ้งค่ะผักบุ้ง <laughs> ยับมาเรื่อย ผักงามหลายจ้าพี่น้อง งามคัก เราเฮ็ดอาหารไปให้คนได้กินที่ว่าเราบ่ได้ใส่สารเคมีนี่ เท่ากับไปต่อชีวิตให้เขานะคะ เราเอาสิ่งที่บริสุทธิ์ไปวางใส่มือให้เขาเนาะ แม่เพ็ญคิดว่ามันต้องได้บุญ โดยที่เราบ่ได้ไป เบียดเบียน อิหยังทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเราบ่ได้ไปเบียดเบียนบ่ได้ไป เอ่อเฮ็ดอิหยังความเดือดร้อนหรือว่าอิหยังต่างๆนั่นล่ะค่ะ ให้ ทุกชีวิตทุกคน บ่ว่าคนชีวิตคนชีวิตสัตว์นะคะ ขอบคุณนะคะเจ็ดล้านดวงตาค่ะ สวัสดีนะคะ โอ้ยแม่เพ็ญอ่านบ่ออกดอกเด้อภาษาอังกฤษนั่นขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่เขามาเป็นกำลังแรงใจ ที่แวะเขามาทักทายคนเฮ็ดเกษตรบ้านๆบ้านๆเนาะค่ะ บ้านนอกบ้านนอกล่ะค่ะแม่เพ็ญอยู่ น้ำหัวน้ำสวนนะคะ ถ้าเฮ็ดเกษตรอินทรีย์ อินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ถอนผักบุ้งมื้อนี้ ระวังสองมือสามมือหันกะถอนผักซี่ ผักซี่เบิดแล้วก็มาถอนผักบุ้งต่อเนาะค่ะเราก็จะหมุนเวียนเปลี่ยน พืชผักไปแต่ละ อย่างละอย่าง เป็นผักบุ้งไร้สารผักบุ้งอินทรีย์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฟ้าสาย ฟ้าสวยมากหรือว่าจั่งใด แม่เพ็ญบ่ได้มีแว่นบ่ได้เอาแว่นมานำเด้อค่ะ ไม่ได้เอาแว่นมาเลย โอ้ขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะ จากที่ใดเนาะค่ะ จากทางใดคะ ผักสวย คนบ่สวยดอกผักสวย ก็สิตัดผัก สลัดนำบ่ตัดหลายดอกค่ะ สลัดกำลังใหญ่ ก็สิทยอยหยวนตัดเอา บ่เอาหลาย เอาจักนิดจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกแรงใจนะคะ โอ้ จากประเทศจีนเหรอคะ โอ้ แม่เพ็ญอ่านบ่เป็นดอกเด้อค่ะ อ่านบ่เป็นดอกค่ะ ภาษาจีน ผักออร์แกนิก ผักซี่ โอ้ย ผักบุ้ง ผักบุ้งออร์แกนิกค่ะ ขอบคุณเจ็ดล้านดวงตานะคะ ขอบคุณที่เขามารับชมรับฟังทักทายนะคะ แม่เพ็ญบ่สามารถที่จะอ่านคอมเมนต์ได้เพราะว่าเป็นภาษาจีนค่ะ ขอบคุณมากมายนะคะ ขอบคุณห้าล้านดวงตา เขามาทักทายพูดคุยลงคอมเมนต์ให้ได้นะคะ เถิบไปอีกนิดนึง อากาศเย็นๆยามมื้อแลงค่ะ อากาศดีมากบ่ร้อนนะคะบ่ร้อน โอ้ยแม่เพ็ญอ่านบ่เป็นดอกเด้อค่ะ ภาษา ภาษาอังกฤษก็มา <laughs> ขอบคุณที่เข้ามาทักทายนะคะ พ่อแห้งเลยเด้อพ่อ น้ำบ่กระจายเด้อน้ำออกเป็นจุด ได้เวลาหดน้ำผักยามมื้อแลงค่ะ คุณพ่อก็หดน้ำ ขอบคุณนะคะ ผักออร์แกนิกค่ะ เป็นผักออร์แกนิก สวัสดีครับ พูดไทยได้นิด หนึ่งนิดหน่อยครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกแรงใจนะคะ ขอบคุณทุกการพูดคุยสนทนา ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ที่เข้ามา รับชมรับฟัง แม่เพ็ญถอนผักเนาะค่ะ ผักออร์แกนิกนะคะ อาชีพเกษตรนะคะ เป็นคนทำอาชีพเกษตรค่ะ เกษตรอินทรีย์ เกษตรออร์แกนิก แม่เพ็ญกสิพอส่ำนี้ก่อนนะคะ เอ่อสิลุกเอาสักแค่นี้ก่อน สิไปตัดผักยางใหม่เนาะค่ะ ก็สิ อันลาพี่ลาน้องลงไลฟ์ในตอนนี้ก่อนนะคะ จังพ้อกันใหม่ มื้อหน้าไลฟ์หน้านะคะไลฟ์นี้ก็ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ